สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มถามคนในโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องการมีระเบียบวินัยในโรงเรียนกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆสะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
พี่ๆชื่ออะไรคะ
ชื่ออิงค่ะ
ชื่อแพรค่ะ วันนี้เราจะมาสอบถามเรื่องการมีระเบียบวินัยในโรงเรียนนะคะ ว่าพี่ๆคิดยังไงคำถามก็คือ พี่ๆคิดว่าการมาโรงเรียนเช้าทำให้คนเรามีระเบียบวินัยมากขึ้นไหมคะ
มีค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เรารู้สึกได้ตื่นเช้าพอเราได้ตื่นเช้าทุกๆวันเนี่ยมันก็จะแบบเป็นระเบียบมากขึ้น มีเวลาทำอะไรมากขึ้นในแต่ละวันค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ไปสัมภาษณ์คนที่สองกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อเชอรี่ค่ะ
พี่คิดว่าการมีระเบียบวินัยเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
อ๋อแต่งกายให้เรียบร้อยแล้วก็มาตรงเวลาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราเป็นคนต่อไปเลยนะครับ สะดวกให้สัมภาษณ์ไหมครับ
สะดวกครับ
น้องชื่ออะไรอยู่ชั้นอะไรเหรอครับ
ชื่อนพนนท์อยู่มสี่ทับหนึ่งครับผม
เข็มนี้เป็นเข็มอะไรเหรอครับ
เข็มมอกที่ได้รับตอนขึ้นมปลายครับ
ขอบคุณครับ เข็มมกเป็นเข็มที่เมื่อขึ้นมปลายจะได้นักเรียนทุกคนจะได้รับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นศิษย์ในพระราชูปถัมภ์ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปเลยนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ช่วยยกตัวอย่างการมีระเบียบวินัยในโรงเรียนหน่อยครับ
การแต่งกายให้ถูกระเบียบค่ะ เช่นการใส่กระโปรงยาวคลุมเข่าแล้วก็ติดโบสีกรมท่าค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สะดวกไหมคะ
สะดวกค่ะ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนิร์ดค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะเราอยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องระเบียบวินัยในโรงเรียนค่ะว่า ถ้าสมมติพี่อยากจะมีระเบียบวินัยในตัวเอง พี่จะเริ่มฝึกได้ตั้งแต่ตอนไหนคะ
เราสามารถทำได้ทุกตอนเลยค่ะ เราสามารถฝึกให้เป็นชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
และเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นเครื่องแบบเครื่องแต่งกายของนักเรียนชายและนักเรียนหญิงที่ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ พวกเรานะคะอยากรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยแต่งกายอย่างถูกระเบียบทำตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ เมื่อเราแต่งตัวอย่างถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียนเนี่ย พวกเราก็จะดูดีได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งแฟชั่นที่ผิดกฎระเบียบของโรงเรียนอีกต่อไปค่ะ
พวกเรา
พวกเราโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ทวีวัฒนาในพระราชูปถัมภ์ขอขอบคุณค่ะ